วิวทะเล จากระนองค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นฝั่งไทยนะคะ มีแม่น้ำกระบุรี ไหลลงมาสู่ทะเลอันดามันนะคะ ฝั่งด้านนู้นนะคะ ฝั่งซ้ายมือทางนู้นนะคะ จะเป็นพม่านะคะ เมืองเกาะสองนะคะ เป็นชื่อเมืองนะคะ ไม่ใช่เป็น เกาะนะคะ เป็นแผ่นดิน แต่เดิมเรียกว่าวิกตอเรียพอยต์นะคะ ทางด้านโน้นก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ฝั่งซ้าย แล้วก็เราอยู่ที่บลูสกายรีสอร์ทนะคะ ก็จะมีห้องพักแบบต่างๆ แบบสวีทแล้วก็แบบ deluxe นะคะ ตอนนี้น้ำมันยังขึ้นไม่เต็มที่นะคะ ก็จะเห็นเป็นโขดหิน ไม่มีชายหาดนะคะ มีเป็นหินนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำมีเป็นล็อบบี้นะคะ นี่เราเดินมาทางสะพานไม้นะคะ